ครับวันนี้นะครับ Practical Review จะมาทดสอบตัว iOS เก้า บน iPad Air สอง กัน ก่อนอื่นเลยเราไปปิด Background Application กันให้หมดก่อน จะเห็นว่าบางทีนะครับจอมันจะมีความหน่วงๆหรือไม่ค่อยตามนิ้วเราสักเท่าไหร่ ซึ่งตอนที่เป็น iOS แปดจุดสาม เนี่ยผมไม่เจอปัญหานี้นะครับ ฟังก์ชันแรกที่โดดเด่นที่สุดนะครับบน iPad Air สอง ก็คือตัว Split หน้าจอหรือการแบ่งหน้าจอนั่นเอง ซึ่งทำให้เราสามารถใช้งานตัวแอปพลิเคชัน สอง แอปพลิเคชัน หรือแบบ multitasking ได้แล้วนะครับ แต่จะเห็นว่ามันไม่สามารถจะกดอีกหน้าจอได้ เราต้องกดแช่ที่ตัวขีดตรงนี้นะครับ เพื่อให้มัน split หน้าจอเพิ่มขึ้นก่อน จึงจะสามารถใช้ทั้ง สอง แอปพลิเคชันพร้อม ๆ กันได้ครับ แบบนี้เลย ซึ่งตัวแอปพลิเคชันนะครับก็มีมาให้ใช้อย่างจำกัดพอสมควร ทั้งหมดนะครับตอนนี้ยังเป็นของ Apple อยู่ ยังไม่มีแอปพลิเคชันที่สามารถ split หน้าจอจาก Third Party มาให้เราใช้ครับ อย่างตัวแอปพลิเคชันปฏิทินนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมขอลดแสงนิดนึง ในส่วนบั๊กที่ผมแจ้งไปนะครับ ก็คือมันจะไม่ค่อยตามนิ้วเราสักเท่าไหร่ การปรับอะไรต่างๆ ค่อนข้างที่จะทำได้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็มีความหน่วงความกระตุกในการใช้งานต่างๆ พอสมควร ตัวแอปพลิเคชันที่รองรับนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ในส่วนของการดูวิดีโอโดยแบ่งหน้าจอนะครับ ก็สามารถปรับได้ตามอิสระที่เราต้องการเลยครับ โดยที่สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ครึ่งหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้ง ก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ครับ หรือถ้าต้องการที่จะย่อตัวหน้าจอวิดีโอลงไปนะครับ ก็กดปุ่มที่ด้านขวาล่างนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ตัววิดีโอนะครับก็จะถูกย่อเล็กลง และก็สามารถที่จะเล่นบนหน้าจอที่ไหนก็ได้ และยังคงเล่นต่อเนื่องอยู่ โดยที่ตำแหน่งการวางนะครับก็คืออยู่ที่ สี่ มุม หรือจะฮิตไว้ข้างๆจอก็สามารถทำได้ครับ ในส่วนเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆต่างๆนะครับ ก็คือ Siri เนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับเรามากขึ้น สามารถใช้ Siri search สิ่งต่างๆได้มากขึ้นนั่นเองครับ Siri ทำไม iOS เก้า ช้าจัง
เป็นคำถามที่น่าสนใจนะ พาทริค
ซึ่งผมขอข้ามไปนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ อีกลูกเล่นใหม่หนึ่งบน iPad Air สอง นะครับ คือการใช้นิ้ว สอง นิ้วเนี่ยในการเลื่อน scroll ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปหา Tweak หรือ Jailbreak กันแล้ว สามารถที่จะเลื่อนเคอร์เซอร์ข้ามบรรทัดก็ทำได้ครับ แบบนี้ หรือการใช้shortcut ในการ Copy Cut Paste ก็มีมาให้ครับ แต่ข้อจำกัดนะครับ การดูวิดีโอเนี่ยจะรองรับเฉพาะแอปพลิเคชันวิดีโอจากทาง Apple เท่านั้นเอง ในส่วนของตัวโปรแกรม Third Party ต่างๆ เช่น เอ วี Player หรือ YouTube เนี่ยยังไม่รองรับฟังก์ชันนี้นะครับ ก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะดู YouTube พร้อมกับใช้งานแอปพลิเคชันอื่นได้เลย ในส่วนของกล้องนะครับ ก็สามารถที่จะปรับค่าความละเอียดได้แล้ว โดยบน iPad Air สอง เนี่ยสามารถปรับได้ที่ เอช ดี กับ Full เอช ดี และการใช้งาน Camera Roll ที่เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยครับ โดยที่การ play วิดีโอเนี่ยจะเป็น scroll ยาวๆต่อจากรูปแบบนี้แทนครับ สำหรับการเปิดแอปพลิเคชัน Safari แบบ split หน้าจอนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว Safari เนี่ยรองรับเว็บแบบ Responsive ด้วย ก็คือว่าโดยที่ตัวหนังสือเนี่ยจะแบ่งคำตามความกว้างของหน้าเว็บนะครับทำให้เราไม่ต้อง scroll นิ้วซ้ายขวา ก็ถือว่าสะดวกจริงๆครับ แต่ถ้าเว็บนั้นไม่รองรับเทคโนโลยี Responsive นะครับ ก็จะไม่สามารถใช้ได้ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็คือปุ่ม Back to สำหรับกลับไปแอปพลิเคชันก่อนหน้าที่เราเปิดขึ้นมาครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือฟังก์ชันเด่นๆที่ผมทดสอบบนตัว iPad Air สอง ใครที่อยากทดสอบนะครับสามารถอัปเกรดผ่าน โอ ที เอ ได้เลย หรือบน iTunes กดอัปเดต ข้อมูลของเราก็ยังอยู่ครบครับ สวัสดีครับ